สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้ะ มื้อนี้สิพามาชมสวนผักจ้ะ ปลูกผักไว้กินเอง นี่จ้า อันนี้คือสลัดมะรุรีนะจ๊ะ งามงามจ้ะ นี่จ้ะ งาม นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังจ้ะ ใส่แต่ฮอร์โมน ใส่ฮอร์โมนไข่ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้ะ กับน้ำซาวข้าว งาม กอใหญ่เลยจ้ะ เขียว เบิ่งใกล้ๆ เนาะ เห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ กอยังใหญ่เลย นี่ก็พามาเบิ่งเฮ้าจ้ะ บาดน้อย มีผักหลายอย่างอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ต้นกุหลาบ นี่ต้นพริกจ้ะ พริกแดงจินดาจ้ะ เพาะไว้ อันนี้บักเขือจ้ะ มะเขือเปราะ นี่เป็นครั้งแรกที่ลองเพาะบักเขือจ้ะ เดี๋ยวมาติดตามผลงานว่ามันสิติดลูกมีเป็นต้นบ่นะจ๊ะ รอซัมเมอร์ก็ลงปลูกจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ ต้น อันนี้สตรอเบอรี่จ้ะ อันนี้บวบหอมจ้ะ นี่จ้ะ มีบวบหอม อันนี้ถั่วฝักยาวจ้ะ จะลงปลูกได้แล้วจ้ะ ว่าจะเอาลงดินปลูกมื้อนี้แล้วจ้ะ อันนี้ฟักทองบัตเตอร์นัทจ้ะ อันนี้ นี่คือฟักทองไทยจ้ะ อันนี้ผักชีฝรั่ง ปลูกยังยากเลยจ้ะ นี่จ้ะ ปลูกยังยากเลย นี่จ้ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งข้างนอก อันนี้ นี่ต้น นี่คือมะม่วงจ้ะ จากเมืองไทยจ้ะ อันนี้ที่เห็นคือคอตาจ้ะ ไว้ใส่สลัดอย่างแซ่บ จะมีกลิ่นฉุนหอม ตรงนั้นอีกต้นหนึ่งต้นบักม่วงจ้ะ อันนี้ต้นอะโวคาโด แล้วนี่ก็ต้นน้อยโหน่งจ้ะ นี่จ้ะ โดนลม ใบแหมเบิด โลนเบิดจ้ะ บ่รู้ว่าสิติดหรือบ่ติด มุมนั่งจิบกาแฟจ้ะ นี่จ้า อันนี้ต้นส้มโอจ้ะ ต้นส้มโอ นี่จ้ะ มุมนั่งจิบกาแฟ <laughs> มีดอกไม้ อันนี้ก็มะละกอจ้ะ นี่จ้า นี่มะละกอ แล้วนี่ก็คือ ข้างล่างนี่ก็หลุมฟักทองจ้ะ นี่ฟักทอง นี่ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้ะ นี่จ้ะ แดงละ นี่จ้ะ จะรอบๆ สวนจ้ะ ไป นี่ อันนี้เห็ดข่างจ้ะ โอ้ นี่ข่างไปปลูกบัตเตอร์นัท แล้วนี่ข่างถั่วฝักยาวจ้ะ เบิ่งเลยจ้า อันนี้ไดโนเสาร์แคลจ้ะ ปลูกงามคักพุ้นนะจ้ะ กินคนเดียวก็กินบ่เบิด นี่จ้ะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้ะ เขียวงามค่ะขนาด อันนี้ก็งามจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้มันฝรั่งจ้ะ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหดจ้ะ งาม เขียวยอดเขียวงามเลยจ้ะ อันนี้ก็สลัดจ้ะ เบิ่งจ้ะ ผักคะน้า งามบ่จ้ะ ใส่ฮอร์โมนไข่ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง กับน้ำซาวข้าวหด ใบใหญ่โต่งเลยจ้ะ ทางนั้นก็มะละกอคือกันจ้ะ มะละกอ ตรงพู้นตะไคร้จ้ะ เห็นไหมจ้ะ นี่ก็กุหลาบจ้ะ สวยปะจ้ะ อันนี้หดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำซาวข้าวจ้ะ ตอนแรกบ่มีดอก ดอกพุ่มเลยจ้ะ นี่จ้ะ มีแตกยอดใหม่มาอีก ตอนซื้อมานี่ใบเหลียง บ่เขียวก่ำแบบนี้เลยจ้ะ หดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำซาวข้าว แล้วก็ฮอร์โมนไข่ งามจ้ะ นะจ้า มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดี